หืม
ไหนแม่หนู
นู่นข้างหน้าก็มีไปดูอีกลูกข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเยอะแยะโอ้โหม้านอละคร
เฮ้ยหนูอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวเนี้ย
น่ารักจังเลยลูก โหมันน่ารักนะลูกเนาะ
มีกากเพชรด้วยอ่ะ
ฮะ
มีกากเพชรด้วย
เออ อะไรลูก อ๋อ น่ารักดีนะ
อันไหนดีอ่ะ
ไปดูตรงนู้นก่อนไง
ดูนี่สิ เสียงอะไรเสียงหมา ตกใจหมดอ่ะอยากได้อ่ะ
<laughs> เออหนูก็ทักทายไงเออเขาทักไปจับแรงลูกก็ทักทายหนูไง
เขาตกใจหมด ตกใจหมดอ่ะ
เออตกใจอยู่ๆก็มาอ๋อมันหอนมันหอนลูกมันหอน
เอาเปล่า เอาเปล่าอ่ะ
ใบบุญเนี่ยใบบุญนี่
เฮ้ยหนูอยากได้ตัวนี้อ่ะอันนี้หนูอยากได้
ตัวเท่าไหร่ล่ะลูกไม่ล่อ2,000เหรอเนี่ย
มี เพชรด้วยเพชรเพชรน้อง
มีแพมเพิร์ส
อยากได้
แม่ว่าล่อไป2,000แล้วมั้งเนี่ยดูราคาดิราคาอยู่ไหน
ไม่มีราคา
2-3,000นะเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะลูก
แล้วก็
ไหนราคาไม่เห็นมีราคาติด
แม่จ๋าหนูขอเอาหนูขอเล่นอันนี้ไม่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ดูก่อนราคาเท่าไหร่ลูก
หนูไม่เอาดีกว่าเพราะมันไม่มีราคาเพราะทุกอย่างมันไม่มี
นู่นนู่นหมาหอนใหญ่เลยเนาะมันน่า
ไม่เอาอ่ะมันไม่มีราคา
ไหน นี่ราคาเขาติดไว้ตรงไหนไม่หาไม่เจอ 1,300 1,300ลูกไม่บุญเอานี่เหรอ
มีราคาด้วย
หืม น่ารักไปดูอย่างอื่นก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเอาอีกที
ห้องของเล่นเนี่ย
ฮะ
ห้องของเล่นเยอะมาก
ห้องของเล่นอะลูก โอ้ยแม่ว่ามันน่ารักเนี่ยมันหอนใหญ่เลยเนี่ย
แต่คุณแม่ไม่ให้ซื้อนี่
เออมันหอนใหญ่เลย
แล้วไงถึงมาได้แล้วคุณแม่ก็ไม่ได้ซื้อนี่คะ
เออ มันน่ารักกับตัวเท่าไหร่โอ้โหมันน่ารักอะดูดิ อ๋อ มันสัมผัสไอ้นี่มั้ง มันสัมผัสด้วยไอ้นี่หรือเปล่า